Happy Everywhere Happy Every Time EQ Club Podcast เพราะเราอยากเห็นทุกคนมีความสุขทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับ คุณกำลังรับฟัง Read a Book Podcast ฟังสนุกความรู้สนั่นกับผมศศวัฒนสุขสวัสดิ์ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงหนังสือที่มีชื่อว่า ทางรอดในโลกใบใหม่นะครับ แห่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ Shaping the Fourth Industrial Revolution นะครับ ผมเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุตสาหกรรม เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะครับ ผมถือว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแนววิชาการละกันครับ เป็นหนังสือวิชาการที่อ่านสนุก แล้วก็เป็นหนังสือวิชาการที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับการเรียนในห้องเรียนที่ปกติแล้วในห้องเรียนมันจะเป็น ถ้าใครเคยอ่านหนังสือในห้องเรียนจะเข้าใจว่ามันมีความน่าเบื่อของการเรียบเรียงคำหรือว่าการใช้คำที่มันดูไม่ค่อยสละสลวยเพราะมันเป็นคำทางวิชาการจนเกินไป แต่หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าเป็นหนังสือที่ผสม ในเรื่องของการพูดถึงเทคโนโลยีเกี่ยวกับธุรกิจเทคโนโลยีหรือเรื่องของอุตสาหกรรมได้อย่างลงตัวแล้วก็น่าสนใจในแต่ละบทมันมีการอ่านแล้วเรารู้สึกว้าวตลอดเวลาเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่ชวนให้เรามานึกคิดอยู่เสมอว่าตอนนี้ เราอยู่ในจุดไหนของอุตสาหกรรมเราอยู่ในการปฏิวัติในช่วงไหนกันแน่ระหว่างการปฏิวัติครั้งที่3ที่เรากำลังเจอหรือเผชิญอยู่ตอนนี้หรือว่าตอนนี้เราอยู่ในโลกของอุตสาหกรรมครั้งที่4ที่มันมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับผม ซึ่งหนังสือเล่มนี้มี คำ ที่เชิญชวนให้ผมรู้สึกว่าน่าอ่านตั้งแต่เขาบอกว่าคำนำเขียนโดยสัตยานาเดลล่านะครับเป็น CEO ของ Microsoft ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอยู่แล้วแล้วก็ เป็น CEO ที่ผมมองว่าเขาเป็นคนที่เปิดกว้างเหมือนกันเปิดกว้างในการรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาดังนั้นตอนที่เขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำให้เรารู้ว่าแสดงว่าหนังสือเล่มนี้ก็ต้องมีอะไรที่พิเศษขึ้นไปอีกว่าน่าจะช่วยทำให้เราเห็นภาพกว้างของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่4ได้ว่ามีอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนไปมีอะไรบ้างที่เราควรจะรู้ควรจะทราบเพื่อปรับตัวนะครับผมเป็น New Normal แบบใหม่นะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับเขียนโดยคุณ คลาวชวาร์ตนะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับเป็นผู้ก่อตั้งและก็ประธานบริหาร World Economic Forum นะครับผมซึ่งแจ๋วมากๆ World Economic Forum เป็นเหมือนกับองค์กรใหญ่ๆเลยที่วิเคราะห์เกี่ยวกับอุตสาหกรรมวิเคราะห์เกี่ยวกับ ธุรกิจเศรษฐกิจเกี่ยวกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นบนโลกที่เราจะพอเข้าใจเนาะในเชิงธุรกิจเชิงเศรษฐกิจนะครับผมซึ่งน่าสนใจมากครับเพราะว่าทีมคณะของเขาเนี่ยเขียนออกมาได้แจ๋วแล้วก็มีความร่วมมือกัน หลายสถาบันหลายแห่งหลายประเทศด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราได้ลองเปิดอ่านในแต่ละบทหรือว่าเราอยากจะลองไปอ่านดูคำขอบคุณนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีหลายประเทศมากจากผู้วิชาการจากนักวิจัยหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยมาเขียนเล่าประสบการณ์หรือว่ามาเขียนเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองได้ค้นพบค้นเจอมาครับมาบอกเล่ากันว่าเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์นะครับผมแล้วก็เทคโนโลยีมันเป็นของคู่กันหรือว่ามันมาผสมผสานกันเนี่ย พอมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาแนวคิดใหม่ๆมาเพื่อควบคุมอนาคตของเราควบคุมสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ หนังสือเล่มนี้จะสอดแทรกหลายๆอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สิ่งหนึ่งที่ก็คือเรื่องของ mindset นะครับผมช่วงนี้ผมก็อาจจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ mindset เยอะเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงมากเลยในศตวรรษที่ 21 นะครับว่าเราควรจะมี mindset แบบไหนในการมองโลกนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเราควรจะมีการปรับ mindset ของตัวเองให้ เข้ากับโลกยุคใหม่มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น mindset ที่เราเคยมองในเรื่องของอุตสาหกรรมหรือว่ามองเกี่ยวกับเทคโนโลยีว่ามันเป็นสิ่งที่ เกินมือเราหรือว่าเป็นสิ่งที่เกินตัวเราไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเราเลยเป็นสิ่งที่เรามองว่ามันเป็นแค่เพียงเครื่องมือหรือว่ามันเป็นแค่เพียงเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งที่เป็นเปลือกภายนอกของเราแต่จริงๆแล้วเทคโนโลยีมันมีมากกว่านั้นมันมีอะไรที่ซับซ้อนลึกซึ้งหรือว่ามันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับสังคมของเราเกี่ยวโยงกับสิ่งที่เราอยู่เราใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับดังนั้นหนังสือเล่มนี้จะสอนตั้งแต่เรื่องของ mindset ในการมองเทคโนโลยีมองอุตสาหกรรมในยุคใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับว่าเราควรมองกับมันหรือรับมือกับมันได้อย่างไรบ้าง แล้วก็พูดในส่วนที่เราต้องทำความเข้าใจในเรื่องของ value นะครับหรือคุณค่าที่เกิดขึ้นจากการสร้างเทคโนโลยี ว่าบางครั้งเนี่ยเรามักมองว่าเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่มันเป็นกลางๆอะ กลางๆหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้ให้คุณค่าอะไรกับมันนะมันก็ถ้าเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันมันก็คือก็แค่เทคโนโลยีก็แค่เครื่องมือเครื่องใช้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณค่าของเทคโนโลยีมันอาจเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงของการผลิตช่วงของการคิดค้นช่วงของการที่เราได้แบบ หาแนวทางใหม่ๆในการผลิตมันนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณค่าเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เราคิดจะผลิตแล้วว่าเราผลิตไปเพื่ออะไรเราผลิตไปเพื่อ support คนที่ยากไร้หรือเปล่าหรือเราผลิตเพื่อสงครามนะครับมันมีคุณค่าตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งแต่ตรงนั้นแหละแต่ว่าเราอาจจะมองข้ามจุดนั้นไปเพราะว่าเรามีการปลูกฝัง mindset ที่ อาจจะเรียกว่าผิดก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเพราะว่าเราโยงอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ากับเรื่องของทางการทหารเกี่ยวกับเรื่องของสงครามนะครับผมทำให้เรามีมุมมองต่ออุตสาหกรรมต่อเทคโนโลยีเนี่ยมันในเชิงลบนะครับดังนั้น เราก็คงต้องมาปรับ mindset กันใหม่ว่าเราจะทำยังไงได้บ้างให้เรามองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยในมุมมองที่แปลกใหม่มากขึ้นหรือมุมมองที่ไม่เป็นอคติจนเกินไปนะครับ นอกจากนี้ก็ในส่วน part หลังๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีในหมวดต่างๆครับมีแบ่งออกเป็นทั้งหมด4หมวดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมวดในเรื่องของการ การขยายโลกดิจิทัลนะครับเราจะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของการขยายโลกดิจิทัลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI เรื่องของ Bitcoin เรื่อง Blockchain หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของ Internet of Things เป็นสิ่งที่เราได้ยินกันอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ลงลึกหรือรายละเอียดชัดเจนว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรเราจะต้องรับมือกับมันอย่างไรหรือว่าเราควรรู้อะไรเกี่ยวกับมันเพิ่มเติมบ้างหนังสือเล่มนี้มีบอกครับ ใน part ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างโลก กายภาพที่โยงเข้ากับโลก เสมือนจริงผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเราจะพูดถึงเรื่องของ VR เรื่องของ AR เรื่องของสิ่งที่มันเป็น visual มากขึ้นนะครับเพราะว่าในยุคใหม่ๆเนี่ยเราจะใช้เรื่องของพวกนี้ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราจะมีแว่น VR ให้ใช้เราจะมีการทำเครื่องปริ้นโมเดล3มิติหรือว่าอื่นๆอีกมากมายที่มันไม่ได้อยู่แค่เฉพาะในโลกของความเป็นจริงแล้วเราเพิ่มศักยภาพในเรื่องของโลกเสมือนมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เราก็ต้องหาแนวทางในการเข้าใจแล้วก็รับมือกับมันด้วยเช่นกันครับ อีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่4คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของมนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นการดัดแปลง DNA ในเรื่องของการรักษาโรคในแบบฉบับที่ มนุษย์ไม่เคยทำมาก่อนนะครับผมเช่นการใช้ การสแกนใช้วิชวลในการมองแล้วก็วิเคราะห์ว่าร่างกายของเราผิดปกติยังไงการใช้นาโนบอทหรืออะไรทำนองนี้นะครับผมซึ่งมันเป็นสิ่งที่เกินตัวเราจริงๆแต่ดังนั้นเพื่อเราจะหาวิธีในการรับมือได้เราก็ควรจะต้องศึกษาผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะเราควรจะมีการศึกษาควรจะมีการเข้าใจสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นว่าอ๋อถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับเราอย่าเพิ่งตื่นตระหนกเราอย่าเพิ่งกังวลกับมันว่ามันจะแบบส่งผลกระทบอะไรกับเราเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมีคุณค่าอย่างไร มัน มีใครเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเราบ้างนะครับในการพัฒนาเทคโนโลยีหรือว่าเทคโนโลยีนี้ถูกเอานำมาใช้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการรับมือว่าเราจะมีแผนในการรับมือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายเรื่องของสังคมหรือว่าเรื่องอื่นๆที่มันโยงเข้ามาเกี่ยวกับเรานะครับผมเราก็ต้องศึกษาตรงนี้ไว้เพื่ออนาคตข้างหน้าของเราเนาะว่าพอสักพักหนึ่งก็คงจะมีไม่ มากไปกว่าเรื่องของการแพทย์แล้วก็เรื่องของการยื้อชีวิตของเราแน่นอนนะครับแต่จะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นเนี่ยเราคงต้องไปศึกษากันเพิ่มเติมในหนังสือเล่มนี้ครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของ สิ่งแวดล้อมที่ผมรู้สึกว่าเราก็เน้นย้ำกันอยู่ทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนการทำให้โลกเรา ไม่เกิดมลภาวะมากขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งการหาดวงดาวดวงใหม่ที่เป็นเหมือนกับแหล่งอาณานิคมใหม่ของเรานะครับไม่ว่าจะการไปตั้งถิ่นฐานบน ดาวอังคารเนาะที่ว่าอีลอน มัสก์กำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้เนาะคือบริษัท SpaceX นะครับการส่งคนขึ้นไปอยู่บนดาวอังคารใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารหรือว่าการปรับสภาพดาวอังคารให้เป็นเหมือนกับโลกใบที่2ของเรานะครับเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆในศตวรรษที่4แต่มันจะเกิดขึ้นตอนไหนเราไม่อาจทราบได้แต่ว่าสิ่งที่เรารู้ได้คือเรารู้วิธีการปรับมือ เรียกว่าการปรับตัวละกันการปรับมือมันอาจจะแปลกๆไปการปรับตัวละกันครับว่าเราจะสามารถปรับตัวยังไงได้บ้างกับเทคโนโลยีที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแบบนี้ ถ้ามีการท่องเที่ยวอวกาศจริงๆหรือว่าการมีการโยกย้ายคนไปอยู่บนดาว อังคารจริงๆเนี่ยเราควรจะ ตระหนักเรื่องอะไรบ้างนะครับผมว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเราต้องทำอะไรบ้างหรือว่าถ้าเรามีแนวทางใหม่ในการใช้พลังงานทดแทนแล้วสิ่งที่มันมีของเดิมล่ะพวกฟอสซิลเชื้อเพลิงฟอสซิลพวกน้ำมันพวกนี้เราควรจัดการกับมันอย่างไรหรือถ้าเราต้องการลดภาวะโลกร้อนเราควรมีวิธีในการรับมือหรือการปรับตัวอย่างไรบ้างมันเป็นสิ่งที่เคยน่าจะกล่าวในหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างเกือบจะชัดเจนเพราะว่า ผมรู้สึกว่าการอ่านหนังสือเล่มนี้ทำให้เราเปิด mindset ในเรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้โลกเรากำลังเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วบางทีเราไม่รู้หรอกครับว่าเทคโนโลยีเหล่านั้นเกิดมาเมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆคือบางเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันอาจจะเกิดขึ้นมาแล้วอย่างน้อย50ปี คือเกิดในห้องแลบนะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นเนาะเราอาจจะไม่ได้เห็นตามแบบชุมชนทั่วไปหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่อยู่ในห้องแลบแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถนำออกมาใช้ได้นะครับจนในปัจจุบันมันสามารถลดต้นทุนนะครับใช้ economy of scale เข้าไปเสริมทำให้เราสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ ดังนั้นเราก็คงต้องระมัดระวังหรือว่าเราคงต้อง มีการปรับ mindset ของเราอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็หาวิธีการรับมือแล้วก็เปลี่ยนแปลงกับ new normal ที่กำลังจะเกิดขึ้นเหมือนกับที่ iPhone เข้ามาแทนที่พวก Nokia อะไรทำนองนี้เลยนะครับคล้ายๆกัน นะครับเทคโนโลยีจะเป็นในลักษณะคล้ายๆกับ iPhone ที่เข้ามาแทน Nokia อะไรทำนองนั้นหรือกล้องดิจิตอลเข้ามาแทนกล้องฟิล์มนะครับจะ เป็นในลักษณะนั้นก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้เราเปิด mindset ในเรื่องของอุตสาหกรรมเรื่องของเทคโนโลยีหรือเรื่องของธุรกิจหรือสิ่งที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วกันครับน่าจะช่วยทำให้เราเปิดกว้างในเรื่องนี้มากขึ้นก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์กันทุกคนครับเอาไว้พบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับ episode นี้ สวัสดีครับ